ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่นะคะช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะ ฟังคำเตือนก่อนนะคะ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ฟังสคริปต์นะคะเมื่อนี้แอดมินมีสูตรคำนวณหวยนะคะ สูตรคำนวณหวยนะคะ3ตัวบนนะคะโอ้ยท่านผู้ชมคะงวดที่แล้ว3ตัวเกือบแตกนะคะ แอดมินเฮ็ดให้หาคู่นะคะ นี่นะคะ งวดวันที่1นะคะที่ผ่านมานะคะ1เมษายน2565ชุดพิเศษนะคะ ชุดพิเศษแอดมินเฮ็ดสูตรคัดมาจากสถิติหวยออกวัน เลขกำลังวันนะคะอันนี้ก็จะเป็นสถิติหวยออกวันศุกร์นะคะ เลขที่มาบ่อยเลขที่ออกบ่อยนะคะเลขเรียนเลขวิ่งนะคะ แอดมินจะมาจับคู่นะคะไปวิเคราะห์นะคะย้อนหลังกลับมานะคะท่านผู้ชม งวดที่แล้วนี่แอดมินให้มาหาคู่นะคะแต่ว่างวดนี้แอดมินจะบวกเข้าไปอีก เป็น6คู่เด่นนะคะ ชุดพิเศษนะคะเข่าเต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชม518บ่ แอดมินมีเด่นหาเด่น1เด่น8นะจับโมมี6นะคะ3271หัวรัฐบาลงวดที่ผ่านมานะคะ1เมษายนนะคะ3ตัวเกือบแตกนะคะท่านผู้ชมงวดนี้นะคะแอดมินก็คัดพิเศษมากนะคะ3ตัวแตกนะคะ6คู่อรหันต์นะคะ งวดวันที่16นะคะท่านผู้ชมค่ะ จะได้มีโชคมีลาภนะคะใส่เทศกาลสงกรานต์นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ ชุดเต็มนะคะ ชุด เต็ม3ตัวนะคะ3ตัวบน3ตัว บนนะคะ ฟันเน้นๆหน่อยค่ะนะคะคุณผู้ชมค่ะ3ตัวบนเน้นๆนะคะ แอดมินคัดมาจาก สถิติหวยออกวันเสาร์นะคะ สถิติหวยออกวันเสาร์เลขเรียนเลขวิ่งนะคะเลขบนนะคะเลข3ตัวบนนะคะ ส่วนมากนะคะหลัก10 0นะคะ แลนบ่อยมี470 260 950นะคะสถิติหวยออกวันเสาร์แอดมินไปคัดมาซะก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ สถิติหวยออก วันเสาร์นะคะ นะคะแอดมินไปคัดมาอย่าง สถิติหวยออกวันเสาร์ที่ใช้ระบัดที่นี่ ท่านผู้ชมค่ะ นะคะ แล่นบ่อยออกบ่อยหลักสิบคือเลข2นะคะท่านผู้ชม มาบ่อยออกบ่อยนะคะคือเลข2นี่นะคะ แล้วก็ เลข7เอาคือเฮ็ดผิดป่ะนี่2นะคะ7เอา3 2 7นะคะ นี่ค่ะมา ที่มาบ่อยนะคะ บ่อยมากดูนะคะทางเที่ยวนะคะ แล้วก็มี เอาหลักร้อย8ตำแหน่งนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว90นะคะ มา4ตัว1ก็เป็นหลักร้อยนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมค่ะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยมา8นะคะกับ1หลักร้อยมา8กับ1นะคะ มี7มี2มี9มี3หลักร้อย8กับ1นะคะ เด่นที่2นะคะ เด่นที่2กับ9นะคะเลข3ตัว0นี่ ส่วนมากสถิติหวยออกหลัก10นะคะ หลักหน่วยหน่วยนะคะ มันจะออก60 90 70 80สถิติหวยข้างบนนะคะเลขบนนะคะเอดมินพันเททำชุดล่างนะคะ เลขที่มาบ่อย ส่วนมากอันเอดมินวิเคราะห์มานะคะ7นี่ก็มานะคะ7นี่ติดกับ2ติดนะคะบ่ติดบนกับติดล่างนะคะท่านผู้ชม ติดบนติดล่างสถิติหวยออกเหมือนกันท่านผู้ชมค่ะ วันเสาร์นะคะ เลข3เลข3ตัวหลักร้อย มี5มี8มี4มี7นะคะอันนี้มาประมาณ 4-5 ครั้งนะคะ ออกบ่อยที่สุดนะคะ ออกบ่อยบนนะคะมี43กับ29มา2ครั้งสถิติหวยออกเดือนเมษายนนะคะ ย้อนหลังไปประมาณสัก10 ปีนะคะ10 2 1 6 3 3 6นี่ก็กระแลนมาบ่อยนะคะสำหรับวันเสาร์ติด7ติด2นะคะติด9ติด0ที่มาบ่อยๆที่แอดมินก็จะมาจับคู่นะคะ จับคู่ชนกันนะคะ หลัก10 ชน3ตัวบนนะคะ6คู่อรหันต์นะคะ6คู่อรหันต์นะคะ6คู่เด่นนะคะ งวดที่แล้วเอ็ดมินเกือบแตกนะคะท่านผู้ชม เกือบแตก3ตัวนะคะพิษไปคู่นึงนะคะ วิเคราะห์หวยแล้วนั้นมา1มา8เป็นเก่านะคะท่านผู้ชมค่ะ เลข7997งวดที่แล้วนะคะกะ ที่ผ่านมานี่7997หรือมันจะมาออกงวดนี้บ่ท่านผู้ชมค่ะวิเคราะห์ก่อนนะคะ เติมเลข8เลยโอ้ยอัน8มันอยู่หลักร้อยนะคะ5 6 7 8 8อยู่หลักร้อยเอา4เป็นกันนะ4เบิ่งหลักร้อยกัน หลักร้อยมี7 7ก็อยู่หลักร้อยก็ได้นะคะมี1กับ8หลักร้อย มี5มี8มี4มี7หลักร้อยมาบน หลักหามาดูก็มูนะคะท่านผู้ชม5มาหลักร้อยบนบ่อยที่สุดล่อง8ล่องมาอีก4กับ7นะคะ แต่มาแอดมินมาเลข32 23 73 37นะคะ แอดมินจะจับคู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ได้มานะคะ6คู่อรหันต์นะคะ6คู่เด่นนะคะท่านผู้ชม มี2นะคะ2 7 3นะคะจับคู่ได้นะคะ8 3 5 8 3 5นะคะ โอ้ตัวหนังสือไม่ขี่ไหลเพื่อน8 3 5นะคะ8 3 5 1 9 7 8 9 0นะคะ8 9 0 7 2 9นะคะ แล้วก็157นะคะ157เป็นทางเที่ยวนะคะ วิเคราะห์ก่อนนะคะท่านผู้ชมคะ หวยออกบ่อย หวยออกบ่อยวันเสาร์ย้อนหลัง เด่นบน1ไม่มา1อยู่หลักร้อยวะ อันนี้ก็ต้องเป็น1 157นะคะท่านผู้ชมค่ะ เรียกก็สิออกแปลกๆเลยเนาะท่านผู้ชมสงกรานต์นี้ก็ได้ <laughs> วิเคราะห์ก่อนนะคะ ตัวเด่นสุดๆเด้อท่านผู้ชมนะคะ งวดที่แล้วนี่ก็เป็น518มาหมองนี่แหละเพื่อมันแตกนะคะ แตกแน่แตกล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ แตกบ่แตกก็แต่ลองเมืองนะคะท่านผู้ชมค่ะ273นะคะ835 197 890 157นะคะท่านผู้ชม ฝากเป็นแนวทางก่อนหลักร้อยอันนี้ที่เอ็ดมงกลุ่มมานี่หมายถึงว่าเลขสำหรับวันเสาร์นะคะเลขวันเสาร์ ที่มาบ่อยเที่ยวบ่อยนะคะมี3มี2หลัก10อยู่ที่2นะคะงวดที่แล้วเอ็ดวี่จะลองจะจับ2คู่เด่นให้บ้างนะคะจับ2คู่เด่น7335นะคะ ก็ได้นะคะท่านผู้ชม2เก่า แต่อันนี้เอ็ดวี่เฮ็ดชุดเต็มนะคะ เดี๋ยวเอา จับ2ตัวให้นำกันนะท่านผู้ชมค่ะ3กับ5บ่35 3590นะคะท่านผู้ชมอันนี้จับลองจับ2ตัวเบิ่งก็ได้เพื่อมันมานะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะชุดพิเศษนะคะเมื่อวันที่16เมษายน2565นะคะ ชุดคัดชุดเด่นชุดย้อนหลังนะคะ ชุด3ตัวบน6คู่เด่น6คู่อรหันต์นะคะท่านผู้ชมคะขอฝากตัวเลขนะคะ3ตัวเน้นๆนะคะเด่นสุดๆคือ273นะคะ835 197 890 272 729 157นะคะไอ้ไม่ลองจับ2ตัวนะคะ73 90 35นะคะใครเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้เป็นกำลังใจแอดมินนะคะคนสูตรหาสูตรเด็ดๆนะคะมาฝากท่านผู้ชม FC นะคะ สวัสดีค่ะ